โอ้โห สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับสาวฝรั่งเศสนะครับ บินตรงมาเลยนะครับเนี่ย ใครจะไปเชื่อนะครับว่าทำไปแค่ ยี่สิบ วัน
ใช่ยี่สิบวัน
และดูติดตามเรามาทุกเพจ
ใช่
จริงๆคลินิกเราเนี่ยมีเพจเดียว
ก็คือเพจหลักธีรพรคลินิกนะครับ
แต่ว่าเพจยิบย่อยมีเยอะมากเลย บางคนก็ไปเปิดเพจเองอะไรเองแต่พี่เขาติดตามทุกเพจเลยนะครับ
ใช่เนี่ย อ่าอันนี้คือเพจหลักนะครับ
เพจหลักนะครับ
อันนี้เพจหลักที่ดูกันอยู่นี่คือเพจหลักนะครับ
ทำไมพี่ต้องไปดูทุกเพจ ผมสงสัยมากเลย พี่เป็น เอฟ ซี ตัวจริงใช่ไหมพี่
ศึกษาค่ะ
ครับผม
อยากศึกษาอยากดูหลายๆคน
อยากดูหลายๆคนนะพี่นะ
ค่ะ
โอ้โห
แล้วแบบพี่ผมเห็นพี่คือผมเป็นเพื่อนพี่อยู่แล้วพี่ไปกดไลค์ทุกคลิปเลย
ทุกคลิปพี่ชอบจริงๆใช่ไหม
ชอบจริงๆมีแรงผลักดูแล้วยังไงล่ะมีแรงผลักดันมาก
แล้วมีจะขับดัน
จะทำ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 
จะทำจะทำจะทำอย่างเดียวในหัวคือจะทำ
ค่ะ ใช่
แล้วคือพี่มาทำจริงๆและจริงๆ
ค่ะ
แล้วก็โหเปลี่ยนแปลงเยอะมากเลยนะครับ
ก็มีน้องเขาแนะนำมานะของที่อื่นแต่เราไม่ออกชื่อนะ
ครับผม ไม่ต้องเอ่ยชื่อ
อ่า
แต่
พี่
บอกน้องเขาไม่จะทำที่นี่
ไม่ อ่ะอยากทำที่นี่เลย
จะทำที่นี่
เพราะว่า
มั่นใจในฝีมือค่ะ
คุณหมอ
ดูมั่นใจในคุณหมอในฝีมือคุณหมอดูทุกคลิปทุก หลายๆท่านที่เข้ามาทำค่ะ
แล้วเหมือนในคลิปไหมพี่
เหมือนค่ะ
เป๊ะเลย
เป๊ะเลย
ไหนขอดูแผลหน่อยแฟบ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 เปิดเปิดนิดนึง
ผลลัพธ์
ขนาดผมสั้นนะเนี่ย
มา
ทำไปยี่สิบวันนะครับ
ค่ะ
อ่ะขอดูอีกฝั่งหนึ่งพี่ นี่คือยังไม่ค่อยเข้าที่มากนะครับ
ยังค่ะ
เพราะว่าแผลเนี่ยจะจางไปเรื่อยๆ
ใช่ฮะ
วัน
ค่ะ
วัน
นี้ตัวอย่างแผลไม่มีด้วย
อ่า
สาวๆที่ทำ Face-Lock ไปวันนี้หยุด
ใช่
อ่า เดี๋ยวจะให้ดูสักยี่สิบวันนะครับ
อันนี้คือแผลเพิ่งสะไปทำแผลมาสะเก็ดแผลเอาออกไป
ค่ะ
อ่าพี่ไหนขอดูตาหน่อยพี่
อ่า
โอ้โห นี่ดูว่าตานี่สวยมากเลยนะครับเนี่ย อ่าลืมตาหน่อยครับพี่ โอ้โห ยี่สิบวันนะครับ
โอ้ตา
แน่นอนว่าต้องลงอีก
ก็คือแบบ
ครับผม
หางตาพี่เขาตกอ่าแล้วก็ร่องแก้มตรงตรงเนี้ยตกหมดเลยก็เลยแนะนำไปว่าดึงหน้า
ใช่ ลองแก้มมา ครับผม
Face-Lock ช่วงบนแล้วก็เพื่อให้หางตาขึ้นแล้วก็ทำตาสองชั้นเพราะตาสองชั้นเนี่ยไม่มีเลยมันลบมันตก
ตอนแรก ตอนแรกพี่มีตาของฉันไหมครับ ตอนสาว
มีค่ะ
ๆมี
แต่มันเริ่ม่
แต ตามอายุนะนะ <laughs> ปิดค่ะพอมองปิดพอมองพอส่องกระจกมองตัวเองในกระจก
ครับ มันก็ตกลงมาปิดเนาะ เฮ้ยแล้ว หมด passion
หมดเลย
แล้ว เอ้า แล้วหมอเขาสามารถทำตาสองชั้นให้พี่กลับคืนมาได้ด้วย ใช่ไหมครับ
ก็ดูผลงานค่ะ
โอ้โห
ภูมิใจมากดีใจมากค่ะ
เรียกว่าไม่เสีย ไม่เสียได้ค่าน้ำมันเลยที่บินมาจาก
ไม่เสียค่ะ
อ่าฝรั่งเศส
คุ้มคุ้ม
พี่อยู่ฝรั่งเศสเมืองอะไรครับเนี่ย
เอ่ออยู่ใกล้ๆกับออริอองค่ะ
ออริองโอ้ชื่อนี่
ค่ะ
พูดยากมากเลย
ออริอ
ค่ะ
ออริอง
อง
ออริออง
ถนนอะไรพี่ถนน
โอ้ ถนน <laughs> เป็นหมู่มันอยู่ใกล้ใกล้ๆหมู่บ้านเล็กๆก็
อ๋อ
ออกจากตัวเมืองไปหน่อยนึงค่ะ
อ๋อพี่อยู่นอกเมือง
อ๋อ
ค่ะนอกเมืองค่ะ
นอกเมืองเลยนะครับ นี่นะครับ คนไทยที่อยู่ในฝรั่งเศสนะครับ ก็บินตรงมาเลยนะครับ มาทำนะครับ ก็ดูการเปลี่ยนแปลงนะครับ ผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
อืม
ก็คือพี่แบบ มาโดยเฉพาะเลยใช่ไหมพี่
บินตรงมาเพื่อการนี้เลย
ก็
หรือจะแวะมาเที่ยวไหนด้วย
ก็ ไม่ก็ผลพลอยได้มาทำธุระที่บ้านด้วยค่ะ
ครับ
อยากทำเป็นผลพลอยได้
อืมครับผม นี่นะครับสำหรับใครที่ดูอยู่นะครับ
อืม
อยากจะทำนะครับ เรียนเชิญครับ ที่ธีรพรคลินิกนะครับ ให้ดู
อืม แล้วแบบเป็นเป็นยังไงบ้างคือไม่เจ็บใช้ชีวิตได้ปกติ
ใช้ชีวิตได้ปกติ
จริงหรือเปล่าที่เขาบอกใช้ชีวิตได้ปกติ
ปกติค่ะกินของปกติส้มตำปลาร้าเปรี้ยวเผ็ด
กินเปรี้ยว เอ้ยจริงเหรอ
ค่ะ
ว่าช่วงนี้ของแพงนะพี่มะนาวแพง กินมะนาวนี่พี่เป็นคนรวยมากเลยเนี่ย
กินยำค่ะกินยำเผ็ดเผ็ดกินยำเผ็ดเปรี้ยวตั้งแต่วันแรกที่ทำค่ะค่ะ
กิน วันแรกเลยครับอุ้ยแล้วแล้วหมอหมอเขาไม่ว่าเหรอ
โอ้แล้วพี่ไม่กลัวเหรอพี่
ก็ ได้ยินคุณหมอบอกว่าใช้ชีวิตปกติกินของได้ปกติก็
อ่า อ่าและนี่คือ ในยี่สิบวันที่ผ่านมาพี่ก็ทำ Face-Lock กับทำตาไปนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าแผนต่อไปเห็นแว่วๆมาจะทำอะไรนะ จะเก็บคอ
ช่วงนี้ค่ะจะเก็บคอค่ะ
จะเก็บคอข้างล่าง
ค่ะ
อ๋อ
คุณหมอเขาบอกว่ายังไงบ้างครับ
อืม หน้าใสแต่
ขอคอหน่อย
ขอคอหน่อยค่ะ
รอบหน้าเดี๋ยวมาเก็บคอนะ
รอบหน้าค่ะรอบหน้า
อ่
ครับผม
รอบนี้ยังไม่มีเวลา
า
อ่า นี่นะครับ
ก็คือแบบเป็นเป็นยังไงบ้างฮะแบบการบริการที่นี่เป็นยังไงบ้าง
ทำให้หลงรักที่นี่เลยค่ะ
แบบยังไงฮะ
บริการดีทุกอย่างค่ะ
โอ้ดูแลยังไงฮะ
ทุกอย่างดูแลทุกอย่างเริ่มตั้งแต่เข้ามาต้อนรับบริการทุกอย่างทุกจุดค่ะมีน้องๆพี่ๆที่นี่ ดูแลดีมากค่ะ
อืมแล้วแบบเป็นไงฮะแบบค่าใช้จ่ายอะไรคือจบครั้งเดียวจบปะ
จบครั้งเดียวจบค่ะคุ้มค่ะ
คุ้มเลย
คุ้มค่ะ
แล้วค่าค่ายามีไหมพี่
ไม่มีค่ะ
ค่าทำแผลมีไหม
ไม่มีค่ะ
โอ้
บริการดีทุกอย่าง
แล้วแล้วคือวันนี้ก็มาฉีดฉีดยาใช่ไหมพี่
ค่ะฉีดยาค่ะ
อ๋อก็ไม่เสียค่าใช้จ่าย
ไม่เสียค่าใช้จ่ายน้องๆที่นี่ดูแลมากดูแลดีมากใจดีทุกคนค่ะ
อืมก็ทำไปยี่สิบวันก็โอเคคนรอบข้างเห็นเป็นยังไงบ้างพี่
ค่ะ ก็อุ๊ย แต่ใครเห็นก็อุ๊ย
ไม่ไม่ผิดหวังที่มาที่นี่
ไม่ผิดหวังค่ะไม่ผิดหวัง
โอ้ก็ศึกษามานานนะพี่แล้วแบบเป็นยังไงคือเห็นได้ข่าวว่ามีเพื่อนอะไรก็แนะนำไปที่อื่นแต่ไม่ไปใช่ไหมแต่ก็มาที่นี่
ค่ะ ค่ะ มาที่นี่ค่ะ
เพราะมั่นใจอะไรกับที่นี่
มั่นใจ มั่นใจในฝีมือคุณหมอค่ะ ดูหลายๆไลฟ์หลายๆเพจ
อ๋อ
ค่ะ
คือคุณหมอเป็น มีชื่อเสียง
ค่ะ
คือ คุณหมอชลธิศใช่ไหมฮะ
อืม
หรือว่า
อืมที่ทำกับทำกับคุณหมอคันติมั้งคะ
อ๋อหรือคุณหมออ๋อทำกับคุณหมอท่านอื่นแต่แต่ก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะคุณหมอท่านอื่นค่ะ ก็ฝีมือก็
โอเคใช้ได้
โอเคค่ะ
เออพี่ลืมใส่แคปชั่นเรื่องอายุพี่พี่อายุอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
เอ่อ
ถามได้ไหม
ถามได้ไหมไม่ได้เสียมารยาทนะเพราะเมืองนอกเขาไม่ค่อยถามอายุกันนะ
ได้ค่ะ ไม่ค่ะไม่ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะอื
บายบายก็ได้
ม ให้น้องทายดีกว่า
<laughs> น้องชาย
เอ้ย
อ่ะพี่มีเอกสารจากคลินิกนะครับพอดีเดี๋ยวกลัวลืมให้ไปก่อนเลยนะครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
เวลาจะกลับต่างประเทศนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋ออันนี้คือเวลากลับต่างประเทศนะครับ
ค่ะ
ครับไอ้ไม่ต้องถ่ายใกล้เดี๋ยวไป
ดูดู
ชื่อเขาส่วนตัวอ่า
อ๋อ
ครับนี่ก็รับไว้นะครับพี่เวลาขึ้นเครื่องนะครับอ่ะพี่เก็บไว้ตรงนู้นก่อนก็ได้ครับอ่าโอเค
<laughs> ค่ะ
อ่านี่นะครับ
อ่า ก็คือทำกับคุณหมอท่านอื่นก็โอเคใช่ไหม
ค่ะ ก็โอเคค่ะ
โอ้มีคนถามเคสนี้ทำอะไรบ้างคะราคาเท่าไหร่ถามถามเรื่องทำอะไรบ้างดีกว่า
เอ่อ ทำตาสองชั้นค่ะ
แล้วก็
ตาตกแล้วก็ Face-Lock บนค่ะ
อ๋อทำตาสองชั้นแล้วก็ ดึงดึงหน้า Face-Lock ช่วงบน
ค่ะ Face-Lock Face-Lock ช่วงบนค่ะ
อืมโอ้ยมีคนรู้จักพี่อะสวยมากพี่ทิพย์ใช่ไหม เอ้ย
มาจากไหนกันเนี่ย
เอ้ย เฮ้ยมีคนรู้จักพี่อะ
พี่ทิพย์ใช่ไหม
เอ้ย
ใช่หรือเปล่าพี่ชื่ออะไรเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้พี่ทิพย์เอง
อ่า
ไหนไหนเนี่ย
อ่ะคนคนคนนี้ชื่อเพน
เพน
ใช่ชื่อชื่อเพนอ่ะ
อ่าเรียกว่าพี่เพนแล้วกัน
อยู่เมืองไทยหรือเปล่าคะ
พี่เพน ไม่ไม่ไม่ทราบเหมือนกันเนี่ยคอมเมนต์มา
อ่า เอาเป็นว่า มีคนรู้จักแล้วหนึ่ง
มีคนรู้จักแล้วหนึ่ง
อ่าพี่ลองบอกคนรู้จักหน่อยให้มาทำขายของให้ผมหน่อยพี่
อ่ะ เขาบอกว่าสวยมากอืม
อืม ถ้า อยากทำนะคะแนะนำที่นี่ค่ะ
แนะนำเลยนะ
ค่ะแนะนำ
คนไทย คนไทยในต่างประเทศมาที่นี่เยอะไหม
ค่ะเยอะค่ะ
โอ้
เยอะเยอะมาก
ครับผม
ค่ะ
เขาถึงแบบบินข้ามน้ำข้ามทะเลเลยนะ
ใช่
มั่นใจในฝีมือคุณหมอที่นี่บริการดีมากบริการน้องๆทุกคนใจดีทุกคนค่ะคุณหมอใจดีทุกคน
อืม
มีคนบอกพี่เพนอยู่โคราช
อะ
รู้จักยัง
สงสัยสงสัย
สงสัย
อาจจะ
อ่า
อ่ารู้ละรู้ละ
แต่ไม่ได้กลับมานานแล้วไง
อ๋อไม่ได้กลับมานานแล้วเขาติดตามเพจนี้อยู่เหมือนกันนะครับนี่
อ๋อ มาค่ะมามัน
ถ้าจำหน้าพี่ทิพย์ได้นะครับเมื่อก่อนจะประมาประมาณนี้
ค่ะ
ใช่หางตาตกอยู่เลยฮะ
ประมาณนี้นะครับตอนนี้พี่ทิพย์นะครับโอ้โหเหมือน มีโดนเวทมนต์เข้าไปนะครับ
สวย
สวยเลยนะครับ
แบบตาสวยชั้นสวยแล้วก็หางตาขึ้น
ก็ กลับมาเป็นสาวอีกครั้งดีกว่าผมใช้คำนี้ดีกว่าโอ้ผมจำรูปก่อนทำนี่ผมทักผิดทักถูกเลยนะ
อ่า คนละคนเลย
ครับผม
อื
นี่นะครับ
ม
อ่ะพี่จริงๆก็เกรงใจพี่เพราะว่าตอนนี้พี่จะไปไหนต่อนะ
กลับโคราชค่ะ
พี่เพนที่อยู่โคราชพี่ทิพย์กำลังกลับนะ
อ่า
เดี๋ยวไปรอต้อนรับเลย
ใช่
ไปรอต้อนรับถ้าอยากทำมาคุยกัน
อ่า
อ๋อ
ค่ะ มั่นใจได้ในฝีมือที่นี่ค่ะ
อืม
พี่เขาจะกลับโคราชแล้วไปส่งพี่เขาดีกว่าเกรงใจนี่เพราะว่าเดี๋ยวพี่กลับพี่พี่ขับรถเอ๊ะเดินทางประมาณกี่
อือฮึ เออสามชั่วโมงมั้งคะค่ะ
สามชั่วโมงเนาะ
โอ
ค่ะสามชั่ว้โมง
พอถึงสามชั่วโมงตอนนี้ก็ทุ่มหนึ่งก็ถึงน่าประมาณสี่ทุ่ม
ค่ะ ค่ะ
โอ้เดี๋ยวดึกเดี๋ยวดึก
โอ้เดี๋ยวดึกเกินนะครับก็ฝากผลงาน
โอเค
ของพี่ทิพย์ไว้นะครับ Baby Face Lock นะครับ พร้อมทำตาสองชั้นนะครับ
ยี่สิบวัน
จากฝรั่งเศส
ครับผม
เมืองชื่อ
อองเลียงค่ะ
อองลีอองนะครับ คนที่อยู่จากฝรั่งเศสนะครับ
ออริอง ออริอง
ครับผม
ทักทายกันมาได้นะครับ
มีคนบอกว่าน่าสนใจสวยมากผิดเป็นคนละคนเลย
โอ้โห
เอ้ย
ก็
โอ้คนชมพี่เยอะมากเลยนะ
คนชมเยอะมากเลยครับ
อืม
เดี๋ยวยังไงก็ผมก็ไม่อยากจะไลฟ์นานเพราะว่าคนคุณลูกค้าเนี่ยเขามีธุระต่อ
อ่า อ่า
เดี๋ยวกลับบ้านดึกเดินทางอันตรายนะครับ
ครับผม
ก็เดี๋ยวไปเลยพี่กลับบ้านกันพี่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไปเดี๋ยวผมจะทยอยปิดไฟปิดห้องนี้นะครับ อ่าไปอย่าลืมเอาไม้ออกเลยนะ
ปิดเลยไหม
เดี๋ยวพาไปว่าเขากลับจริงๆอ่ากลับจริงๆนะ
กลับจริงๆค่ะ
อ่าทางนี้ทางนี้เลยพี่อ่าไปเดี๋ยวผมปิดไฟปิดอะไรก่อนพี่
ค่ะ พี่ใส่หน้ากากนะ
ใช่ใช่อ๋อต้องเซ็นก่อน
อ๋อ
เออเดี๋ยวพี่
เดี๋ยวนั่งนั่งก่อนก็ได้นั่ง
ลง
ค่ะ
นั่งแถวเนี้ยสวยๆเนี่ย
พี่ไลฟ์อยู่ใช่ไหม
ไหลอยู่
อ่า เดี๋ยวงั้นให้ไลฟ์เสร็จก่อนก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาต้องส่งกลับเลยไง
อ๋อถ้างั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตเซ็นเลยก่อนนะครับ
อ่า
ค่ะ
อ่าขออนุญาตเซ็นนี้นะครับ อ่านั่งก่อนนะครับ อ่าอ่าระวังครับระวังครับ
อืมเนี่ยค่ะ
อันนี้ก็
อ่า
บรรยากาศคลินิกนะครับเดี๋ยวเขาต้องเซ็น
แล้วก็จะเป็นตัวใบ ใบเซ็น
อ่านี่นะครับก็
ตัวยินยอม
หน้าหน้าก่อน
เอกสารอะไร
เป็นพรี
ทำ
เรียบร้อยนะครับก่อนทำนะครับ
เซนเตอร์นะฮะ เพราะว่าแบบว่าจะเป็นการ
ค่ะ
ก็อัน
ยินยอมที่ให้แบบปล่อย
ค่ะ
ไม่ยังอยู่นู่นเลย
ออกสื่อไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ
อ่า
ครับผมขออนุญาตนะครับอ่า
อ่า
เอ๊ะไม่สิ
เอาเซ็นแบบสั้นๆได้ไหม รีบเกรงใจเขา
เซ็นชื่อ
เฮ้ย
อ่าอันนี้ก็ก่อนทำอันนี้คือบรรยากาศคลินิกชั้นสามนะครับ
อ่า
ก็สกิน
เป็นจบลากเลยนะ
ข้างล่างเลยพี่เมื่ออาจารย์วันให้ให้ให้เซ็นให้หมดเลยพี่
นี่นะครับ
เอ่อที่อยู่
เพราะเพราะวันก่อนผม
อันนี้ก็จะเป็น
ที่เจอแบบนี้แกก็มา
เสียงเป่าไดร์เป่าผมนะครับก็ใครทำ Face-Lock ทำอะไรเสร็จก็จะมีช่างไดร์เป่าผมอยู่นะครับ มาดูผ่านๆนะครับสระผมไดร์ผมให้ อ่า อันนี้ก็ เป็น วอลเปเปอร์ ฟิลเลอร์ฉีดตรงไหน
เอ่อเบอร์โทรไหมคะ
อืม
ครับผม
ก็ศึกษากันดูนะครับ
เบอร์โทร เฮ้ยจำเบอร์โทรไม่ได้
ไม่เป็นไรพี่
งั้นเบอร์โทรไม่เป็นไรครับเราขอเป็น
<laughs> อ่า
เป็นวันที่ลงเนี่ยครับ
มันยังไม่ใช่ไหม
อ่านะครับเดี๋ยวเราจะพาเดินไปไอคอน ว่าเดินไปไกลไหม
เอ่อ
เดือนสามใช่ไหม
ไม่จะเดินไปอยู่แล้วไง
เดี๋ยว เดี๋ยวผมต้องคุยกับพี่เขา
โอเค
อ๋อรอคุณผู้ชมเหรอ
เป็นหกห้าครับ
อืม
อ่าอาจจะจบจบไลฟ์แล้วจบเลยไหม
ลงมาละ อ่าแล้วก็พี่ทำอะไรไปบ้างครับ
อืม
ไปเดี๋ยวพาไปดูว่าอยู่ตรงไหนด้วย
นะครับผม
จะได้จบเลยนะครับไม่รบกวน นานครับ
อ่า
อ่านี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ การเดินทางมาไม่ไกลครับ ผมจะให้ดูคร่าวๆนะครับ
เอ้ยตรงนี้เห็นไอคอนสยาม
ไม่เห็นครับ ตึกบังครับ
ต้องเดินออกไป
ต้องเดินครับ ก็บางคนบอกว่าอยากมาแบบไม่รู้จักนะครับ คลินิกอยู่ตรงไหนไม่รู้จักนะครับ เดี๋ยวพามาจะได้รู้จักครับ การเดินทางไม่ยากครับ แค่คุณ ผ่านถนนใหญ่ก็จบแล้วครับ เราตั้งอยู่บนถนนเจริญนครนะครับ เลขที่สองนะครับ ตรงข้ามสถานีดับเพลิงคลองสานนะครับ นี่นะครับ ลองมาดูนะครับ ใครที่ไม่เคยมากรุงเทพนะครับ หรือแบบไม่ไม่ไม่คุ้นชินเส้นทางแถวนี้นะครับ ผมแนะนำว่าให้สังเกตห้างไอคอนสยามนะครับ จะมีห้างชื่อว่าไอคอนสยามอยู่นะครับ
นี่ห้างไอคอนสยามนะ
ไอคอนสยามเนี่ยเป็นห้างที่ เพิ่งเปิดใหม่นะครับ มาประมาณ สองสาม ปีแล้วนะครับ ก็จะตั้งอยู่บนถนนเจริญนครนะครับ ถ้ามาไอคอนสยามถูกก็คือถึงเลยครับ
อันนี้ อันนี้เส้นถนนเจริญนครนะครับติดถนนใหญ่นะครับห้างไอคอนสยามเยื้องๆกันนะครับ
ครับผม อ่านะครับ
แล้วก็ถ้ามาเส้นถนนเจริญนคร
ครับ
ฝั่งตรงข้ามจะเป็นสถานีดับเพลิงคลองสานนะครับ
ครับ
เห็นรถดับเพลิงไหมฮะ
อ่าเรือเพลิงนะครับ
อ่า อันนี้คือสถานีดับเพลิงคลองสาน
อ่าให้ดูตึก
ก็จะอยู่ตรงข้าม ตรงข้ามสถานีดับเพลิงคลองสานคือธีรพรคลินิกคือทั้งตึกเลยนะครับมีห้าชั้นนะครับจะเป็นธีรพรคลินิกทั้งหมดเลย ทั้งห้าชั้นนะครับ
ที่จอดรถมีมากมายนะครับ ใครที่ช่วงนี้ ยังเติม เก้าสิบห้า อยู่ และยังไหวกับราคาน้ำมันนะครับ ขับมาได้เลยนะครับ
อ่าที่จอดรถยังมีอยู่นะครับ
ที่จอดเรามีครับ มีนะครับ เอาลูกค้าออกมาแล้ว ลูกค้าออกมาแล้ว
อ่า
กลับแล้วเหรอครับพี่ ของของเขิงอยู่ไหนอะ อยู่ที่รถเลยนะ
ใบ อ่า
ไม่ลืมอะไรนะครับ นี่นะครับเนี่ยให้ดูนะครับแหมไปแล้วครับ สวยๆนะครับกลับฝรั่งเศสนะครับผม
ครับ
นะครับพี่สวัสดีครับ ใครที่อยู่โคราชนะครับรอต้อนรับเลยนะครับ อีกสามชั่วโมงถึงครับ
ครับ ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
ครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ นี่นะครับ จบแล้วครับ